สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ อ่าพี่วัดสวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านเนาะพี่กันเองสวัสดีครับนะ เออนะ <laughs> อ่า
พี่โรดสวัสดีค่ะ
พี่เออพี่โรสสวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ทักทายก็กราบขอโทษด้วยนะครับเนาะ แล้วสิ่งที่สำคัญ พ่อพระเอกกับแม่นางเอกทำไมเขาถึงไม่ทำ ฮะ ทำไมเขาถึงไม่ทำ ทำไมเขาถึงไม่ฟ้องไม่ร้อง มึงมึงคิดว่าเขาไม่เจ็บช้ำน้ำใจเหรอเขาเจ็บช้ำน้ำใจ
เก็บจนว่ามีขมองอยู่พุ่นละ
เจ็บจนไม่มีตรงที่จะเจ็บแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
แต่ว่าเขาก็อด
อ่าแต่มึงแค่นี้ถ้าจะเป็นจะตายโอ้ยอีหามึง
พอชนะหน่อยเป็นไง
อืม พอชนะฉลองบัตรนี้โอ้สั่งสอนและฉลองบัตรนี้แม
อ่าเดี๋ยวนี้ตอน่นี้มีการ
พี่น้อง เอฟซี
ตอนนี้มีการจะมาตัดงบแล้วนะจ๊ะ
เออ
จะตัด
<coughs> ฮะ
จะตัดงบการทำถนนเข้าไปเส้นนั้น
โอ
ปานมึงบ่เที่ยว้เนาะ
ยจะมีการตัดงบการทำถนนด้วยโอ้ยนะครับนายกไงเอ้ยนะครับนายกเทศบาลไง
<laughs> งบประมาณใหญ่ค่ะ
อันนี้งบประมาณใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ป่านมึงสิบ่เที่ยวน้ำอีหามึงไม่นะครับหีหมายังกว้างกว่าใจมึงเห็นไหมเนี่ยใจใจมึง
เอาแม
แคบแคบเลย
่คำว่าอันสวนยางมึงก็อยู่ในหัน
อ่า สวนยางมึงก็อยู่ตรงนั้นโอ้ยตายแล้วคนใต้เขาว่าอะไรครับแคบ <laughs> ครับแคบหีหมายังกว้างกว่าใจมึงเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี จะตัดงบประมาณนี่นะคะ
งบประมาณร้อยล้าน
หน้าฝนนะคะ เอฟ ซี ค่ะเนาะ เราก็จะไม่ไม่ผ่านเถียงนามันนะคะ เอฟ ซี ค่ะบัดนี้อ่ะมึงสิบินเอาขึ้นนกที่บัดนี้
<laughs>
<laughs> โอ้กูก็งงตึบกับมึงเนาะความคิดของมึงนี่เนาะคือสัวคักแท้คือแคบแท้นะโอ
แค่แค่นี้เออ เออ้
ยตายแล้วก็
มันสิมีงบประมาณร้อยล้านมาหามันเออ
โอ้นะมีงบประมาณมาร้อยล้านไปเลยนี่นะคะหน้าฝนเราจะเทลูกรังนะคะเราจะลงหินคุกลงไปนะคะตรงเราจะไม่ผ่านเถียงนามันค่ะตรงนั้นนะคะ เอฟ ซี ขาปะนะมา
เราจะไม่ให้มันเราไม่จะไม่ให้มันออกมาได้
บุญนะ อืมเราจะไม่ได้ให้มันออกมาได้นะคะ เอฟ ซี บ่บ่ผ่านสวนยางบ่บริจวนเนาะ
<laughs>
แม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พุ่นน่ะออกว่านายกไงบ่ได้กับงบประมาณเพิ่นนะร้อยกว่าล้าน <laughs> เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นสิซอยกันนะนะมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะ <coughs> เห็นไหมล่ะ อ่าขนาด
มันไม่เห็นประโยชน์แก่ใครหรอกไอเนี่ยเออ
<coughs> อ่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งกกอก <laughs> มันเป็นสสเต็กก็สสครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็สสแล้วเสียเสร็จเนาะ <laughs> จะว่ามันบ่เป็นสสที่มันเสียเสร็จ <laughs> อันนี้ละสสใหญ่ นะสสใหญ่อีเสียเสร็จนี่ละเออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เสียเสร็จเสียเอ็นแล้วบัดนี้มาจึงตัดงบประมาณปว่าเออหน้าฝนนี่ไงครับครับ
แต่สัตว์เบิ่ง
เออนะ
งบประมาณการทำถนนลูกละเอ่อการเทหินลูกรัง
อ่า การเทหินลูกรังเทหินคุกเข้าไปก็จะไม่ผ่านเถียงนามึงเลยเพิ่นว่าโบ้ยจวดยาวเพิ่นก็ไปความอันอันจะกลายไปหันสติอีหลาเอ้ยเนาะโอ้ตายแล้วมึงแคบจำนี่เนาะมึงเนาะ
<laughs> ผู้มีอำนาจ
อ่า
ในการ
นี่นะคะอืม นี่นะคะถ้ามีงบประมาณมาหน้าฝนนะคะเราจะไม่เทผ่านเถียงนามันค่ะนะเราจะกลายไปเลยนะคะมันว่าเออบทบาทเราจะกลายไปเลยนะคะมันว่า อ่านั่นแหละพี่น้อง
เราจะไม่ให้มันออกมาหน้าฝนบอก
อ่า เราจะไม่ออกมานะเราจะไม่เท อ่าสสจะมาจากเสียเซนบ่อ่าพี่น้องระยองนี้ <laughs> ใหญ่ครับกับพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี
อัน
โอ้ยตายแล้ว
ทุกปีเราจะมีงบประมาณในการ
อืมนะทุกปีนะคะเราก็จะมีการเปิดรับบริจาคค่ะ
อืมเทหิน
<laughs> เราก็จะมาทำถนนหนทางค่ะแล้วเราจะมาเทหินทิ้งนะคะ <laughs> โอ้ยกับประเทหินถิ่มจะเฮ็ดกุปีกุปีโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่า
งบที่ฮอดกี่โลด
<coughs> เทคนกี่มันได้มันเป็นยาวแล้วคอยว่าพี่น้องเอ้ยเอฟ
เออ
ซี <laughs> มันจะปีเรศมานี่มันมันไม่ได้มีประโยชน์อย่างนั้นนะ
จักปีแล้วเฮ็ดมา มันก็จมลงมาแล้วเนาะ
เออป้าแมวสวัสดีครับ <coughs> เอาหินมาเท <coughs> เทไปเทที่ขี้ตมมานี่เอา แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรมันมันก็จมอยู่ขี้ตมไปแล้วมันก็จมอยู่ใต้ดินไปแล้วเนาะ <laughs> อู้ปัญญาเนาะครับผมปึกคักปึกแน่เนาะปึกปุญญาปัญญังนะครับนะ
โมแมนโมแมนเขามีโครงการอยู่ติ
อืม
โครงการอัน
ฮะ
ทางการเกษตรนะ
มีอยู่มีอยู่
เขามีอยู่ได้
มีอยู่ปีนี้เขาก็ไม่เฮ็ดอยู่มา
ปีปีนี้เขา นี่เขาเขามาพักอยู่สามแยกนี่
เขาก็มีรถบดอัดมารถเกตมาอยู่มีรถบดอัดมาอยู่นะอีน่ะมันไม่ได้ไปจักเทื่ออะไรมันบ่จักที่หยัง
อืม ทำมาจากทีม
บ่ใจบ่ได้จักที่มันบ่ไป
เขาบ่ถางบมึงดอก
อืมก็บ่ได้ถามงบมึงดอกอีห่ามึงคิดว่าแต่มึงเนาะ
ว่ายิ้มใหญ่
อืมปานเพิ่น ปานเพิ่นใหญ่ เฮ็ดอันเพื่อหมู่บ้านเฮ็ดเพื่อชุมชนเอากี่คุยแต่ได้
อืม เออเฮ็ดเพื่ออะไร
คักแท้เด้อปานเขาถ่าแต่งบประมาณมึงเนาะอีห่า
<laughs> ฉันฉันไม่เออเออ
อ่านะ
ตัดงบประมาณทางเอ่อที่ไปนา
อ่าจะตัด
ของใครบางคนถือว่า
ตัดเอ่อจะตัดงบประมาณ
เอาบ่แม่นทางไปสวนยางมึงติ
เอา อ่ามันจะไปคนละทาง
<laughs> มันไปคนละทางบ่
<laughs> คนละทาง
มึงเฮ็ดทางไหนไป
มันจะลัดผู้ไปบุญ มันจะลัดป่าละดงไปละมา เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ
คือคือความหมายคือเว่าให้เงืดให้ง้อน่ะเนาะเออ
เออนะ อ่าว่าบ่อายบ่อายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เอาปากว่าหูขี่เว้ามา
ว่าให้คนเงืดคนง้อเนาะเออ
ว่าคนเงิดว่าเพิ่นเก่งอันนี้ว่าหางบประมาณมาได้เออ
อ่า
นี่นะคะวัดนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นแล้วเราก็ของงบประมาณมาค่ะนะเราทำเพื่อ วัดเพื่อหมู่บ้านนะคะนะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะเราสร้างหัวกันไดโรงเรียนนี่นะคะเด็กก็จะเดินขึ้นไปนะคะอ้างกันได้บัดนี้
หัวกันไดสามขั้น
นึกว่าได้สามขั้นก็เว้าอยู่บัดปีครับพี่น้อง เอฟ ซี ปานแม่มันนั่นล่ะบ้านแม่นอกใส่เฮ็ดศาลากลางบ้านก็เว้าอยู่บัดปี
เอา กูก็ อนุโมทนาสาธุน้ำอยู่ดอก
โอ้ยนะครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี สี่พันเอาขึ้นมันซะอย่ามันเว้าซะกูก็รำคาญนะเนาะพี่น้องงบประมาณทำถนนทุกปีเออแม่นเงินก็บ่แม่นเงินมึงบัดนี้เอา เออมึงไปเปิดรับบริจาคเขามา
เรียอะไร
ถ้ามึงแน่จริงมึงไม่ต้องไปเรียอะไรไป
เงินเจ้าของน่ะ
มึงเอาเงินส่วนตัวไปเลยไปกูจะว่ามึงแน่นอนเลยมันบ่เอาเงินตกเงินจากบาทไอ้มึงนั่นอีห่ามึงมึงจะกล้าพูดเต็มปาก
กูสิตัดงบประมาณพุ่นวะ
แม่นแล้วงบประมาณของคนอื่นไงครับถ้ามึงแน่จริงมึงเอาเงินมึงเลยไปเอาแม่ กล้าบ่บ่กล้า นะยันบินคืออย่างนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ติวคืออย่างนี้ เออนะอย่าแต่มันบิน เออนะยังกล้าเว้านะอีห่ามึง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะเออมันเป็นตักสั้น โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
มันสิบ่เฮ็ด
คือเดี๋ยว
มันสิบ่ไปทางนั้นน่ะ
คือเดี๋ยว ปานว่ามึงสิบ่ไปทางนั้นเนาะมึงก็พาหน้าเถียงนั่นล่ะ
มันสิเฮ็ดอิหยังมันสิเฮ็ดสะพานทางด่วนข้ามไปบ่หรือจั่งใด
เอ อย่านแม่นอยู่จังเม็ดประมาณมึงสิเฮ็ดเกือกเกือกมากความไปหันบอกกัน
เฮ็ดเครื่องมาเฮ็ดเครื่องมาข้ามไป
มึงสิเฮ็ดเกือกมากความไปหันว่ารีบเข้าสวนมันน่ะตีบอกงบประมาณมันจักล้านล่ะบัดนี้โอ้ยนะครับพี่น้องเอฟซี
มันสิบ่ผ่านนะจั่งใดวะ
มันสิเฮ็ดสะพานความพี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดเกือกมากความเลย โอ้บอกกูตัวหัวเลยเนาะมึงก็ได้เนาะอืมปานเจ้าของสิบ่ได้อัน
อืม
เทก็เททางมันนี่บ่ได้เทเข้าทางหน้ามันนั่นน่ะก็ไปได้หัวมันน่ะแหมอันนั้นก็ที่ส่วนบุคคลอันนี้มัน
เออ ถนน
ทางสาธารณะบ่เนี่ย
สาธารณะอันนี้
มันเป็นทางสาธารณะใจจิตใจมันยังแคบขนาดนี้ได้เลย เออคนใต้ว่าอะไรนะคับแคบ คับแคบ โอ้ยหีหมายังกว้างกว่าใจมึงเลยโอ้กูเห็นได้ชัดเลยนิสัยมึง ยิ่งนานวัน ยิ่งนานนานวันยิ่งเห็นได้ชัดทั้งสองฝ่ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาจริงๆนะ เออยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะ เออตอนนี้เขาไม่พูดอะไรนะอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้สนอะไรนะอืมแต่อีนี่บอกนะ